สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับอาจารย์ครับ
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อไพโรจน์เนตรแสงครับ
อ่า พี่ไพโรจน์นะ จากจังหวัดไหน
ครับ อยู่จังหวัดอุดรครับอาจารย์
ครับผมมีประสบการณ์อะไรมาปรึกษาครับ
เอ่อผมโดนคุณไสยมา
อืม
สี่ห้าปีแล้วครับ พอพอหายแล้ว หาเงินหาคำหาเงินหาทำงานอะไรก็มันไม่ขึ้นไม่เกินนะครับ อาจารย์ครับ
อืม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 เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วกันว่าไปโดนมาได้อย่างไร แล้วโดนแบบไหนไปถอนยังไงเล่ามาเลย
ผมไปไต้หวันครับ ไปทำงานไต้หวันแล้วทีนี้ได้ประมาณสามเดือนนี่แหละ
อืม
มันเลยเจ็บท้องครับ เจ็บท้องก็เลยรักษาตัวที่ไต้หวัน หมอไต้หวันก็รักษาไม่หาย ทีนี้เขาเลยส่งกลับมาประเทศไทย
อืม
ส่งมาประเทศไทยแล้วหมอไทยก็รักษาก็ไม่หายทีนี้ มันหมดตังค์แล้วก็เลยตัดสินใจไปหาหมอวิชาทางไสยศาสตร์นะครับ
ครับ
ทีนี้เขาเขาก็เลย ว่าผมโดนถูกของ เขาก็เลยถอดให้ประมาณสองเดือนนี่แหละเป็นพวกตะปูพวกอะไรนี่แหละออก
อืม
ก็เลยหายมานะครับ
อืม ตอนนี้หายแล้ว
พอหายมาแล้วก็ พอหายแล้วก็ จนมาเลยนะครับ ไม่ฟื้นขึ้นสักทีนะครับ อาจารย์
<laughs> เออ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 เอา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 ก็ รอผม ไหว้ครูครั้งแรก ดูในเพจนะ วันไหนนะที่ผมเปิดไหว้ครูครั้งแรก
ครับ
ผมจะเอาเศียรปู่เวทออกมาครอบให้
ครับ
มึงมาครอบครูกับปู่กู กับท้าวเวสสุวรรณ แล้วอธิษฐานกับ
ครับ
เศียรท้าวเวสสุวรรณที่ผมทำพิเศษขึ้นมานะ เออ ขอให้หมดเคราะห์หมดโศก
ครับ
หมดโรคหมดภัยทุกอย่างที่ทำมาเข้าใจไหม ติดตามเพจผมไว้นะ
ครับ
เพราะเร็วๆนี้แหละนะ ถ้าเกิดศาลาเสร็จอะไรเสร็จท้าวเวสลงเมื่อไหร่ผมก็จะจัดงานไหว้ครูหลังโควิดเนี่ยนะ ก็รอแล้วกัน จะครอบเศียรให้ทุกคนเลย โอเคไหม ให้หายเป็นสิริมงคลมันจะได้ทำงานขึ้น
ครับ
โอเคป่ะ ไม่ต้องมึงเตรียมแต่ค่ารถมา มึงไม่ต้องว่าโอ้อาจารย์ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าครูเท่าไหร่วะ กูเป็นครูบาอาจารย์กูไม่ใช่เปรตเข้าใจไหม เออ มึงเดือดร้อน
ครับ
มึงไม่มีเงินไม่มีทอง มึงแค่มีความศรัทธาเดินทางหากู กูดีใจแล้ว เข้าใจป่ะ เข้ามาหากันโอเคไหมไอ้หนู
ครับ
ฮะ แล้ว
วันวันไหนครับวันไหนครับอาจารย์
ก็ดูในเพจอะตอนนี้มันยังหรอก เพราะสำนักผมยังไม่เสร็จเลยกำลังสร้างอยู่นะใจเย็น
ครับครับผมผมดูอาจารย์ทุกวันแหละครับ
เออ นั่นแหละ ถ้าดูผมทุกวัน
ตอนนี้ก็ดู
เออ
ผมศรัทธาอาจารย์นะครับ
อืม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 ก็ ยังไงก็มาเจอกันศรัทธากัน โอเคไหม โอเคนะ เป็นกำลังใจให้
ครับผม
สู้ๆอย่าท้อนะ
ครับ
อย่าท้อนะ ทำงาน คิดถึงผมก็ได้ ถ้าเกิดไม่มีโอกาสมาหาเนี่ย จดธูปสี่ดอก คิดถึงท้าวเวส คิดถึงผม บอกขอให้ชีวิตดีขึ้น โอเคป่ะ นะ เออ ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ลองดู นะ เข้าใจไหม
ครับ
ไม่แน่อาจจะฝันเห็นผมก็ได้
ครับผม
โอเคป่ะ
ครับ
โอเคนะโอเคนะครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วางเลย อ้าวไม่ได้วางเลยแป๊บ โอเควางแล้วนะครับผมนะก็เป็นประสบการณ์นะครับเนี่ยคนที่เขามาแชร์ประสบการณ์นะครับผมนะคือเขาโดนของจากต่างประเทศคือเขาไปต่างประเทศเขาอาจจะโดนที่เมืองไทยไปถอนของเป็นตะปูออกมาไปอะไรออกมานะครับหลังจากนั้นชีวิตก็ไม่ดีขึ้นเลยผมไม่รู้ว่าไปเจอไสยศาสตร์ที่ว่าเอาบาตรคว่ำหรือทำอะไรหรือเปล่านะครับหลายๆอย่างที่ว่ามันมีอยู่นะครับในการทำให้แบบทำกินไม่ขึ้นน่ะข่มดวงผูกดวงไว้นะครับผมนะหรือว่าเอาดวงไปผูกอะไรไว้อย่างที่ว่าไม่ขึ้นเลยก็มีนะครับการทำไสต่ำไสล่างคุณไสยต่างๆกับเอาดวงไปผูกที่ทำให้ทำมาหากินทำการค้าทุกอย่างไม่ขึ้นเนี่ยมันมีจริงนะจากคนที่รุ่งเลยแม่งแล้วร่วงสุดตัวเลยนะครับผมนะเหมือนกับการทำให้คู่แข่งทางธุรกิจเนี่ยนะครับผมนะจากที่แบบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอ่ะตอนนี้นะครับทำที่อะไรไม่ได้ตังค์นะจริงๆนะครับก่อนนี้ขายอะไรก็ขายได้นะถ้าขายขี้ยังรวยเลยตอนนี้แม่งขายอะไรก็ไม่รวยทำไมกูเจ๊งกูเป็นไปได้ขนาดนี้นะครับผมนะมันโดนจริงครับนะคือเอาแบบว่าไม่ให้โงหัวขึ้นกันเลยก็มีนะครับที่มาแก้กับผมมาถอนกับผมนะครับนะถอนกับผมบอกเฮ้ยแล้วมึงตามเขามาทำไมอะไรต่างๆนะครับเมื่อก่อนมีเงินห้าสิบหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านมาหาผมจนครับใส่ไหมผมบอกห้าร้อยผมเอาตังค์ไปเถอะนะกูไม่สนใจหรอกเมื่อก่อนนี้มึงมีห้าร้อยห้าอะไรนะมึงมีห้าสิบล้านหกสิบล้านอะไรของมึงที่มึงคุยให้กูฟังอ่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยมึงเป็นหนี้นะครับนะห้าสิบหกสิบล้านเหมือนกันน่ะชิบหายจากที่มึงเคยมีเนี่ยห้าร้อยเนี่ยมันก็คือเงินที่มึงมีค่าของมึงแล้วนะครับกูไม่สนมึงเอาเงินกลับไปนะครับผมนะเมื่อเวลามึงดีขึ้นนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่ว่าเฮ้ยมึงลืมตาปากได้มึงมาหากูมึงทำกับข้าวให้กูกินนะมึงเอาผลไม้ผลไม้ให้กูกินแค่นั้นกูก็ดีใจแล้วลูกศิษย์กูมึงไม่ต้องมาทำเหี้ยอะไรให้กูหรอกเข้าใจป่ะชีวิตกูกูรวยไปนะครับผมนะก็เท่านั้นแหละตายหาไปก็เอาส้นตีนอะไรไปได้ไม่มีครับขนาดส้นตีนกูยังเอาไปไม่ได้เลยถูกป่ะที่กูใช้เหยียบเนี่ยนะขนาดเนื้อหนังมังสานะครับนะหรือว่าหน้าตากูเนี่ยก็กลายเป็นหาอะไรไปแล้วนะครับนะไม่รู้จะไปอยู่ร่างไหนไม่แน่กว่าจะไปอยู่ร่างหมาร่างควายร่างปลาดุกร่างเต่าร่างอะไรก็ได้ถูกป่ะเพราะกูไม่รู้เลยถูกไหมแต่กรรมดีที่กูทำเนี่ยนะครับอย่างน้อยนะครับมันก็คงจะนำให้กูเนี่ยนะไปสู่สิ่งที่ดีๆก็ได้นะครับแค่นั้นพอนะครับผมนะรวยแล้วไม่มีความสุขกับจนแล้วมีความสุขกูเลือกจนแล้วมีความสุขดีกว่านะครับผมนะเข้าใจป่ะรวยแล้วคนสาปแช่งกับจนแล้วนะมีแต่คนแบบเออเฮ้ยไอคนนี้เป็นคนดีเว้ยอะไรต่างๆนะผมนะกูเอาเลือกจนดีกว่านะนิยามของคำว่าจนเนี่ยนะครับผมนะไม่ใช่ว่าจนแล้วไม่มีจะกินนะหรือว่าอะไรต่างๆนะจนเนี่ยคือไม่ได้รวยเหมือนเขาไงจนคือจนจนในตัวของเราเองจนจนแบบมีศักดิ์ศรีนะไม่ใช่จนแล้วไปแบบนะไปเที่ยวโกงเขาลักขโมยเขานะเข้าใจป่ะ ต้องจนแบบมีศักดิ์ศรีนะครับผมนะอืม